ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่กำลังรับชมช่องอีสานบ้านเฮานะครับ มื้อนี้ผมได้มีโอกาสนะครับ มาแปลงผักคุณพ่อนะครับ คุณพ่ออีหยังเนาะครับ ไปเบิ่งนำกันเด้อครับ เอาแนะนำเลยครับ คุณพ่อครับ
คุณพ่อสมใจ ต้นชมพู่ครับ
ครับ คุณพ่อสมใจ ต้นชมพู่แม่นบ่ครับผม อันนี้แปลงผักนี่ตั้งอยู่บ้านใดครับเนี่ย
บ้านโนนนางงามครับ
ครับ บ้านโนนนางงาม ตำบลศรีสว่าง อำเภอโพนทรายครับ จังหวัดร้อยเอ็ดครับ มื้อนี้เพิ่นก็ได้ปลูกผัก
ส่งตลาด
ปลูกผักส่งตลาดนะครับ เอาสอบถามหนะครับคุณพ่อ
เข้า
ส่วนมากนี่เขาปลูกผักอิหยังในสวนเฮานี่ เอา
ผักกาด
ผักกาด กะเพรา ข่า
ตะไคร้
ตะไคร้นะครับ เอาเป็นหยังคือปลูกกะเพราหลายแต่พ่อมื้อนี้
อันปลูกเพราะว่าส่งเอาไปตลาดเขาเจ้าก็ไปผัด
ครับ
ปลาดุก
ครับ เพิ่นว่าเพิ่นส่งตลาดเด้อครับพี่น้อง กะเพรานี่เพิ่นว่าอันปลูกทีเดียวแม่นบ่พ่อ ปลูกทีเดียวนี่เก็บได้เบิดปีเพิ่นว่าครับ ว่าแต่ดูแลการรักษาครับ
เอาหมู่นี่แหละ ต้องไว้เฮ็ดพันธุ์
โอ้ หมู่นี่ติพ่อ พันธุ์มันน่ะ
เออ พันธุ์เนี่ย
ครับ มีวิธีการดูแลบ่ครับ วิธีการปลูก วิธีการดูแลการจัดการ
ฉีดยาฆ่าเพลี้ยแล้วก็
โอ้ ยาฆ่าเพลี้ยนี่เฮา
พันธุ์บ่ได้ซื้ออีก
พันธุ์ก็บ่ได้ซื้ออีก
ครับ เอาอยู่นี่ครับ
เฮาใส่ยาอิหยังพ่อในการฆ่านี่ เพลี้ย ยากำจัดนี่
ยาฆ่าเพลี้ยฆ่าบ้งเฮาธรรมดา
โอ้ ยาฆ่าเพลี้ยฆ่าบ้งเฮาธรรมดา ครับ บัดนี้สิคุณพ่อพาไปเบิ่งว่า ในแปลงผักเฮานี่ มีอิหยังแหน่ที่คุณพ่อปลูกไว้นี่
ก็มีผักกาด
พาครับ พาไปเบิ่ง อันนี้เด้อครับ อันนี้ผักกาดเพิ่นกำลังปลูก กำลังลงแปลงครับ บ่ทันได้ใหญ่ครับ มีหยังครับบัดนี้ พาไปเบิ่งบัดนี้
เป็นกะเพรา
อันนี้เป็นกะเพรานะครับ กะเพราหมู่นี่ตัดแล้วแม่นบ่ครับเนี่ย
ตัดแล้ว
ตัดแล้ว ตัดแล้วกำลังปลง เพิ่นว่ากำลังปลงเด้อ ครับ เอา
อ้อยก็มี
อ้อยนี่เป็นพันธุ์บ่ครับนี่
ก็นี่ก็
มีชื่อบ่ เป็นพันธุ์หยังบ่
อ้อยดำ
อ้อยดำ เป็นอ้อยดำ เอาเบิ่ง
เป็นอ้อยยาง
เอาเบิ่งตะไคร้ก่อน
ตะไคร้
ครับ หรือว่าตะไคร้ หรือว่าสิงไคร้บ้านเฮานี่ โอ้ กอหนึ่งนี่ขายได้หลายบ่ครับ กอหนึ่งนี่
กอละ 30 บาท
กอละ 30 บาท ถ้าสิเหมากันคือ 30 บาทต่อกอ ครับ เอาแปลงนี้นี่จักกอนี่ครับคุณพ่อ
สิบ่เป็น 100 กออยู่
บาด เป็น 100 กอเบิ่งเด้อครับพี่น้อง ซ้ำนี่ครับ 100 กอครับ กอละ 30 บาทนะครับ คันขายเบิดนี่ก็ได้เงิน 3,000 ครับพี่น้อง ในพื้นที่น้อย
อยู่ประมาณเป็น 100 200 กอ
ครับ อยู่ฝั่งพุ้นอีก รวมแล้วก็สิเป็น 100 200 นะครับ กอละ 30 บาทนะครับ สำหรับตะไคร้เพิ่นก็มีเด้อพี่น้อง บัดนี้มีหยังอีกครับคุณพ่อ
ก็มีกล้วยนำ
มีกล้วยครับ ไปเบิ่งกล้วยครับ กล้วยเพิ่นกำลังปลูกครับ ต้นก็บ่ทันใหญ่ปานใด
กล้วยน้ำว้าเฮานี่
กล้วยน้ำว้าบ่ครับพ่อนี่
กำลังปลูก
กำลังปลูก กำลังลงดินเด้อครับพี่น้อง ใช้เวลาโดนบ่ เที่ยสิออกหน่วยนี่
ประมาณเดือน 6 ก็ออกดอกแล้ว ที่ 6
ประมาณวันที่ 6
เดือน 6
เดือน 6 เดือน 5 เดือน 6 เพิ่นว่าเดือน 5 เดือน 6 ก็ออกหน่วยแล้วครับพี่น้อง ครับ บัดนี้เอาต่อไปพ่อ บัดนี้
ข่า
ข่า ครับผม ข่า โอ้ ข่าหลายครับพี่น้อง อยู่นี่ข่าหลาย เอาข่านี่ คันเป็นกอนี่ขายจั่งใดข่านี่ครับ เหมากันเป็นกอนี่
ข่าก็คนไปเรื่อยกอละ 20 30
โอ้ กอละ 20 บาท 30 บาทเด้อครับ ข่านี่เพิ่นว่าปลูกเทื่อเดียวก็ขายได้เบิดปีคือกันเพิ่นว่านะครับ
3 ปี
3 ปี โอ้ ครับ ข่าเดียวกัน เอาไปเบิ่งถั่วครับพี่น้อง มา มา พ่อใหญ่ เราสิพาไปเบิ่งต้นบักถั่วแล้ววะ โอ้ อันนี้นี่เป็นอิหยังก่อครับคุณพ่อนี่
อันนี้แตงกิ่ง
แตงกิ่ง แตงกิ่งครับ แตงกิ่ง อันนี้แตงกิ่ง ปลูกยากบ่ครับนี่
ก็ใส่ปุ๋ยใส่ฝุ่นก็ปลูก
ใส่ปุ๋ยใส่ฝุ่น อันนี้เป็นฝุ่นคอกเจ้าของเด้อครับพี่น้อง ผู้ใดอยากไปปลูกก็เบิ่งว่าเพิ่นเฮ็ดจั่งใด เพิ่นเฮ็ดเป็นหลุมจั่งซี้แหละครับ หลุมหนึ่งนี่ใส่หลายบ่พ่อ
ใส่สองสามใน
ใส่สองสามในเด้อครับ สองสามใน เพิ่นว่าใส่หลายมันก็ถี่โพดพะนะ มันแย่งกันใหญ่ เอาครับ แตงกิ่งครับ บัดนี้ต่อไปครับคุณพ่อ
ต่อไปก็มีถั่ว
เอามีบักถั่วครับ บักนี้ อันนี้เป็นถั่วข้าง ถั่วข้างเด้อครับ ถั่วข้าง อันนี้ถั่วข้างครับ
เก็บมาปี
ปลูกเทื่อเดียวครับ เพิ่นว่าปลูกเทื่อเดียว
มันปีเลยถั่ว
ปลูกเทื่อเดียวเก็บเบิดปีอีกคือกันครับ
กำลังขึ้นข้าง
โอ้ กำลังขึ้นข้าง อยู่นี่เพิ่นเน้นเป็นพืชผักแบบปลูกเทื่อเดียว เก็บได้เบิดปีเด้อครับ อยู่นี่
มันสำปะหลังก็มี
โอ้ มันสำปะหลังก็มีครับ
แต่บ่หลาย
<laughs> แต่บ่หลายเพิ่นว่า
ปลูกค่อยให้กิน
ปลูกพอได้กินซื่อๆเนาะพ่อเนาะ เอาครับ ต่อไปมีอีกบ่ มีหยังสิแนะนำอีกครับ
ก็มีอ้อย มีม่วง อ้อย พันธุ์นี้เป็นยา
โอ้ เขาเอิ้นว่าพันธุ์หยังพ่อ คุณพ่อนี่
อ้อยดำ
อ้อยดำ เป็นยาวะดีครับ
ยาแก้เจ็บท้อง
ยาแก้เจ็บท้องเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดอยากได้พันธุ์อยากได้แนวก็มาหาเพิ่นอยู่เฮือนก็ได้ครับ อ้อยเพิ่นว่าเป็นยาแก้เจ็บท้องก็ได้พะนะครับ สมุนไพรบ้านเฮาไกลโตครับ สามารถปลูกได้
อันนี้ก็บ่อปลา เอาใส่
นี่ น้ำหด ครับ บ่อปลาครับ เพิ่นว่าขุดบ่อปลาก็ได้ขายปลาคือกัน เพิ่นว่าประโยชน์จากบ่อปลาก็คือได้น้ำหดผักเนาะครับ คุณพ่อครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับ คุณพ่อครับ สำหรับผู้ใดที่เบิ่งอยู่ก็ขอให้ไปกดไลค์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้แหน่เด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปใหม่ครับ
ประมาณ